ก็สวัสดีครับทุกคนจากเมือง Kashgar นะครับ หรือคนจีนจะเรียกว่าคาสือ ใช่ปะไม่ก็คาชินะครับ เป็นเมืองที่อยู่ทางตะวันตกที่สุดแล้วนะครับ ในสายตาชาวจีนฮั่นก่อนที่จะข้ามไปปากีสถาน ทุกคนดูข้างหลังผมเลยครับ มันดูเป็น ปลายสุดของเส้นทางสายไหมของจีนนะครับ ก็จะมีความผสมผสานหลายอย่างทั้งเอเชียกลางอาหรับเปอร์เซีย นะครับ แต่ตอนนี้คือเดี๋ยวผมจะพาไปที่นึงก่อน มันจำเป็นต้องไปจริงๆวันนี้แม้ว่าผมจะเพิ่งมาถึง Hello 你好
你好。
牛大巴扎อ่ะ โจปาโจปา โอเค
平台建议乘客后排落座，
ไปกันครับ มันจะเป็นตลาดที่
接到尾号8181的乘客，现在去扎喀尔库奇农业产品综合市场送该乘客。
คนท้องที่ครับ คนที่อยู่อาศัยที่นี่จะมีแต่ซินเจียงอุยกูร์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีชาวจีนฮั่นไป บ้างไหม เพราะว่ามันเป็นตลาดที่เขาแลกเปลี่ยนซื้อขายกันแบบ
100米处有。
ดิบๆคือตอนที่อยู่บนรถไฟมาครับ จนถึง สถานีรถไฟเมือง Kashgar ผมไม่ได้ vlog เลยนะ เพราะว่าผมโดนถามบ่อยมากนะครับว่าเฮ้ยคุณเป็นใครคุณมาทำอะไร คือแม้ว่าหน้าตาผมอะจะแฝงไปกับชาวจีนฮั่นได้นะหลายคนบอกมากนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนผมให้ทุกคนดูตรงนี้ก่อน นี่คือบ้านเรือนแบบเก่าอะ เป็นบ้านดินแบบเนี้ยครับ ของชาวซินเจียงอุยกูร์ แล้วคือผมพอจะทราบมาว่าทางรัฐบาลจีนฮั่นนะครับเขาทุบทิ้งหมดเลยนะ แบบสมัยก่อนอะแล้วก็สร้างเป็นกำแพงเมืองครับ แล้วย้ายชาวมุสลิมอุยกูร์เข้าไปอยู่ในกำแพงเมือง แต่นี่เหมือนเป็นหนึ่งในสายท่องเที่ยวมั้งครับตอนนี้ 再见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  ตอนนี้ก็คือบ่ายกว่าแล้ว ตลาดอาจจะวาย แต่ผมอาจจะ งงๆเบลอๆหน่อยนะ เพราะว่า มันเพิ่งวันแรกของผมในเมือง Kashgar แล้วผมจำเป็นต้องมาจริงเพราะว่าอย่างที่บอกครับมันมีแค่วันอาทิตย์ แล้วมันก็จะ ผมไม่รู้ว่าคือจีนเวอร์ชันไหน แต่ว่าผมพาทุกคนมายังอยู่ในจีนนะทุกคน ผมจำได้ว่าผมเดินตลาด ร่มอะไรพวกนี้สีแดง <laughs> ผมถึงตลาดโจรที่อินเดียเลยที่ผมเคยไปมา เพราะว่าบรรยากาศมันก็ใช่อ่ะ โอ้โห ตรงโซนข้างหน้ามันจะเป็น ขายน้ำขายของกินนะ มันตลาดโจรชัดมีน้ำทับทิมด้วย เดี๋ยวไปกินน้ำทับทิมก่อนก็ได้แล้วกัน เพราะว่าผมเจ็บคอ นี่ฮะ Hello 我要一杯多少钱呢？我要3块可以吗？啊ขอเป็นแก้วเล็กก่อนนะ这个16可16吗？
16
16啊好的ก็คือน้ำทับทิมจริงๆด้วยนะครับ โอเค กินก่อน โอ้谢谢谢谢多谢ส่วนอ่ะ 有没有支付宝啊？微信呢？我没有微信呢，我买现金可以吗？可以。ก็อย่างที่เห็นนะผมว่าแถวนี้น่าจะหาจ่ายอาลีเพย์ไม่ได้谢谢啊再见再见แถวนี้ผมว่ามันน่าจะหาจ่ายอาลีเพย์ยากนะ แต่นะผมต้องถือกล้องไว้ใกล้ๆอ่ะเพราะว่าเสียงมันจะดังนะ เอาจริงก็คือ ผมไม่รู้ว่าจะมีชาวจีนฮั่นเยอะไหมนะ <laughs> ที่นี่นะครับเพราะว่ามันนั่งออกมาไกลจากตัวเมืองคัชกาเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วผมก็งงว่าท่ามกลาง แบบว่าดูเป็นชนบทอะอยู่ๆก็มีเป็นตลาดโผล่เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูเหมือนเขากำลังจะเต้นอะไรกันสักอย่างอะ ผมก็ไม่แน่ใจนะคือด้วยความที่ผมเคยอยู่ตุรกีมาปีหนึ่ง เพลงมันก็คล้ายๆกันเลยเพลงสไตล์อุยกูร์นะเพราะว่าชาวอุยกูร์ก็คือเป็นหนึ่งแขนงของชาว Turkic ดีครับเตอร์กิสถาน เป็นมันคนละอย่างกันกับตุรกี Turkish นะครับ หลายคนจะสับสนแต่ว่าเตอร์กิสถานนี่คือเขาจะเรียกเป็นดินแดนตรงเอเชียกลางเนี่ยนะครับแต่ไม่ใช่ชื่อประเทศนะ เป็นแค่ดินแดนตรงเอเชียกลางแต่เขาเลิกเต้นกันไปแล้วผมมาช้าไปอะ เพลงใหม่มาแล้วนี่นี่นี่ โอ้โหท่านี้เนี่ยมันใช่เลยที่ตุรกี ท่าเนี่ยท่าดีดนิ้วอ่ะแล้วก็อย่างเงี้ย เขาถือว่าเป็นวัฒนธรรมใช่ไหมครับอันนี้ไม่แน่ใจนะ การเต้นรำวันอาทิตย์ตรงนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะวันแรกอ่ะผมแปลกตามากอ่ะนะครับ ไม่เคยเห็นจริงๆแล้วก็คือตรงข้างหลังอ่ะมันเป็นตัวจีนใช่ไหมแต่มัน เป็นจีนแบบ ครึ่งจีนแล้วกันนะครับ แล้วก็พอรู้จักโซนที่เขาเต้นรำกันตะกี้นี้นะ ก็ขายเนื้อสดอะ ดูดิครับอันนี้น่าจะอยู่ในโซนข้างหน้าตลาดอยู่อะลึกเข้าไปมันจะเป็นข้างหลังคือเขาจะขายกันแบบว่า ขายเป็นตัวเป็นๆเลยอะเป็นฝูงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็น่ากินนะเหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเบอร์เกอร์หมูอะ ใช่ปะไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้มันเป็นเบเกิลโอ้ยนี่เขาสับเนื้อกันอย่างนี้แล้ว เนี่ยคนน้องที่เขาก็มาซื้อเนื้อกันอย่างนี้เลยครับสดๆน่าจะเป็นเนื้อหมูไม่ก็เนื้อหมูไม่ใช่สิน่าจะเป็นเนื้อวัวมากกว่า เขาเป็นมุสลิมกันไม่น่าจะขายเนื้อหมูนะ นั่นแหละน่าจะเป็นไม่เนื้อแกะก็เนื้อวัวนะครับเฮ้ยขายอะไรอ่ะกินมั่งก็ได้ เพราะว่าเขาก็ดูกินกัน น่าจะเป็นเนื้อ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร ลองกินดูสักอันเลยก็ได้นะ
10块钱一个。
10块，10块一个啊！我要一个，我要一个啊！谢谢。这个羊肉哦，山羊，
对，羊肉羊。
羊肉羊肉啊，好的好的。โอ้ย ข้างหลังนี่คือ ไฟแบบนี้นี่คือที่พาราณสีชัดนะครับ ร้อนจัด แต่คนเขาก็กินกันอย่างนี้นะครับ ร้อนอ่ะ ร้อนมากเลยตรงนี้ หน้าแดงหน้าดำหมดเรามายืนกินตรงนี้ดีกว่าข้างๆอีโต้เนี่ย เพราะผมไม่รู้จะกินที่ไหนดี คือจริงๆผมว่าก็ควรจะมากับไกด์นะ เพราะว่าภาษาจีนผมก็ไม่ได้คล่องอะไรมาก ถ้ามากับไกด์ที่พูดอังกฤษได้นี่คงดีอ่ะ เนี่ย อันนี้คือเขากำลังไม่อ๋อเสียบไม้อะ น่าจะเป็น คืออย่างโร่นี่มันคือเนื้อแกะนะ เขากำลังทำอยู่อะแต่ตัวแกะอยู่ไหนก็ไม่รู้นะเอาอยู่นี่มั้งเนี่ยข้างหลังผม นะขนยังมีอยู่เลยด้วยครับ เพราะว่าตรงข้างหลังอ่ะเขาจะเป็นเหมือนเป็นตลาดประมูลอ่ะที่ผมบอกไปผมพูดหลายรอบมากเลยนะว่าข้างหลังคือเขาขายกันแบบ แป๊บนึง ตอนแรกนึกว่าเนื้อหนู เขาขายแบบว่าขายตัวเป็นๆอ่ะบางคนก็คือเอาไปเลี้ยงต่อบางคนก็คือเอาไปทำปศุสัตว์อะไรพวกเนี้ยนะครับบางคนก็คือเอามากิน 有没有支付宝？
没有。
没有，那我买现金可以吗？10块。ดูดิตรงนี้เหมือนจะเป็น โซนพักเติมพลังกินข้าวครับ ขายแบบเดียวกันทุกร้านเลย ก็แปลกตาดี ทุกคนลองสังเกตผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมานะว่า ลักษณะหน้าตาเขาต่างจากชาวจีนฮั่นยังไง อันนี้เหมือนจะเป็นไข่ ดูดีขึ้นมาหน่อย นะ <laughs> ครับทำสด อันนี้ตัวอะไรไม่แน่ใจนะ เห็นแต่ผิวหนังของมัน อันนี้มันเป็นน้ำแข็งใสครับ เดี๋ยวค่อยกินครับ เดี๋ยวค่อยกิน แล้วก็หมูกรอบมั้งเนี่ยเอ้ยหมูอีกแล้ว ผมจะพูดหมูตลอดเลยนะเคยชิน ที่นี่ไม่มีหมูนะทุกคน เพราะเขาเป็นชาวมุสลิมกัน น่าจะเป็นตัวไก่ เพราะผมเห็นเป็นอกไก่ น่าจะใช่ น่าจะใช่นะ 鸡肉吗？鸭肉啊，เสีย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  เร่อเร่อ เหมือนจะเป็นเนื้ออะไรสักเนื้อหนึ่งที่มันน่ากินอ่ะ น้ำจิ้มมันดูแซ่บๆอ่ะ เนื้อปลาเหรอ你好 hello โอ้鱼
草叶
啊鱼这个多少钱呢？
15一个，
15
15，
15
哎，15，
15
哎，
啊，好的。
在中国人怎么样？
คือถามว่าเห็นผมใส่ฮู้ดอย่างนี้ สภาพอากาศแบบนี้คืออากาศมันไม่ได้ร้อนเท่าที่ถูรูฟานนะทุกคน มันมีลมเย็นๆอยู่ แต่ที่มันร้อนเนี่ยเพราะว่ามันร้อนจากไออะไรพวกนี้เฉยๆนะครับ Hello ผมกำลังคิดดูว่าเขาไปจับอุ้ยร้อนจัดๆเหมือนปลานิลเลย น่าจะเป็นปลาน้ำจืดแหละแต่ว่าผมไม่รู้ว่าแหล่งน้ำจืดเมือง Kashgar นี่คือมีแม่น้ำไหมนะครับเพิ่งถึงให้อภัยผมด้วยนะ ไม่ได้หาข้อมูลมากสักเท่าไหร่ก็พาเที่ยวเลย อร่อย แซ่บหลาย <laughs> 没有支付宝啊，我买现金。น่าจะต้องทอน5 หยวนนะ ใช่ปะคือ ผมไม่ได้ใช้ Alipay สแกนจ่ายที่นี่เลยเพราะว่าคนที่นี่ไม่มีใครมี Alipay สักคนเลยนะครับ มีแต่เวซิน เดี๋ยวผมพาทุกคนอ๋อนี่ไงปลา สดๆ แต่อย่างที่บอกอะผมไม่รู้ว่าเขาไปจับปลาที่ไหนนะแถวนี้มีแม่น้ำเหรอเรื่องทะเลนี่ตัดทิ้งไม่ได้เลยเพราะว่ามันไม่ได้ใกล้ทะเลเลยนะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนเดินเข้าไปข้างในดีกว่า ตอนนี้คืออิ่มแล้วเดี๋ยวพาไปดูโซนที่เขาค้าขายปศุสัตว์กันพวกช้างก็มีช้างดิ พวกวัวพวกม้าพวกอูฐพวกแพะอะไรพวกนี้นะครับ โอเค เอาเตอร์เจ๊เจ๊นะ <laughs> ตอนนี้คือผมเดินมาตลาดข้างหลังแล้ว มาดูนะครับ น่าจะใช่นะตรงโซนนี้จะเป็นโซนที่ขายเป็นแบบปศุสัตว์อะ ลองมาดูกันครับว่า ก่อนที่จะโดนเชือดนะเขาขายกันยังไง ใช่ไหมเนี่ยใช่ครับเนี่ยเขามาซื้อขายกันอย่างนี้เลยโหฝุ่นเกลอเลยแป๊บนึง นี่ครับเขาก็ขนเห็นปะอย่างลุงคนนี้เขากำลังจะขนแพะกลับหมู่บ้านมั้งเนี่ย ดูดิเขาก็มาซื้อขายกันอะ ผมคง ไม่มาซื้อหรอกนะครับเพราะว่าพาทุกคนมาเดินดูเฉยๆ ทุกคนดูดิ มาซื้อแพะใส่สูทกันด้วยครับ ก็ทางการเลยอะ <laughs> โอเคเราไปแจม ไม่รู้ว่าคุยอะไรกัน ฮัลโหล กำลังเช็คมั้งครับว่าอันนั้นเงินจริงหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าเขาจ่ายเงินกันไปอะผมกำลังยืนอยู่ดูวิธีเขาลากแพะออกมาครับ ฮัลโหล <laughs> นี่ฮาวอัสสลามุอะลัยกุม <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะต้องทักทายภาษาอะไรอะเพราะว่าคนที่นี่เขาพูดภาษาของเขาเองครับภาษาอุยกูร์นะ แล้วดูดิ มีคนไหนเป็นจีนฮั่นมั่ง ผมก็ไม่ใช่นะ <laughs> มีแค่เสี้ยวเดียว แต่ก็คือถ้าชาวจีนฮั่นจะมาส่วนใหญ่ก็คือเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าตรงโซนนี้ไม่มีชาวจีนฮั่นอยู่อาศัยแน่นอนนะ ส่วนใหญ่ก็คือเป็นนักท่องเที่ยวถ้าจะมานะแต่ผมยังไม่ค่อยเห็นนะอาจจะเดินสวนไปแต่คือตาลาย ฮะ น่าจะต่อรองราคากันอยู่ อ๋อได้3ตัวกลับไปแล้วครับพี่คนนี้ เท่าไหร่ใครเดี๋ยว ผมไม่รู้เขาอันนี้คือภาษาอุยกูร์ใช่ไหม ผมจะให้ใครทำซับให้เนี่ยนะครับ คือมันต้องมีซับให้เราต้องรู้ไงมันถึงจะได้อรรถรสใช่ปะเราจะรู้เขาคุยอะไรกัน ไม่แน่ใจเลยเราค่อยว่ากันตอนทำซับ เอาไม่เอาตัวนี้ให้ผมนะ ไม่ตัวนี้ให้ผม พี่ใส่หัวบอกไม่ตัวนี้ผมต้องการผมจะเอาตัวนี้ เอามาอีกเราขอปีบเงิน เริ่มดูเดือดครับเริ่มเดือดตรงนี้โอ้ย ลิ้นพันเอาแล้วเอานับเงินกันแล้วเอาไปอีก นี่เอามา ไม่พอใจกันเล็กน้อย เอ้ยจับมือกันแล้ว เอ้ยเอาแล้ว โต้เถียงกันพี่เขาก็ไม่ยอมหรอกน่าจะมีการโกงกันเล็กน้อยอะเรื่องเงินทองทองอะมันไม่เข้าใครออกใคร หรือไม่ก็แบบไม่พอใจสินค้าจับมือกันอีกแล้วหลายรอบมากเลย <laughs> หลายคนก็คนดูก็ขำครับ ผมกำลังจะถือไปเรื่อยๆนะผมยืนอยู่ตรงนี้นานมากเลย ตรงนี้เหมือนจะเป็นโซนขายบัวครับขายโคนมเดี๋ยวแทรกก่อนเขาขายกันอย่างนี้เลยเนาะแล้วเขาเดินกันยังไงครับเนี่ยไม่ดีแล้วผมจะเดินกันยังไงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะผมพาตัวเองมาอยู่ในวงล้อมวัว อ่ะต้องวนไปทาง เอา โอ้ย โอ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้ย วัวเหยียบรองเท้าอีกนะโอเคไปเถอะ นี่คือจับมือแสดงว่าขายกันได้เรียบร้อยครับ โอเคเรามาดูกันครับ คือผมก็อยากรู้ราคานะว่าขายตัวเท่าไหร่ลองแกล้งถามกันไหมถามสักคนดิถามพี่คนนี้ดูดีกว่าเอาไปซะละ ถามใครดี นี่เอา牛肉牛
Ha?
牛驴这个什么？多少钱呢？多少钱
多少钱？5个月了，
？5块
5个月了。
5元了。
嗯，多少钱？那边的就这个来的。
<laughs> ผมไม่แน่ใจว่าเขาพูดภาษาจีนหรือภาษาอุยกูร์นะครับโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ย เกือบโดนวัวขวิดนะครับ ไปดีกว่า ออกจากโซนนี้ก่อน ผมไม่แน่ใจเหมือนกันหรือว่าเขาก็พูดภาษาจีนนะแต่ผมได้ยินไม่ชัดอะ เขาพูดห่อลิ้นมากเลย ได้ยินเป็น5หยวนขายบัว5หยวนไม่น่าใช่นะ ซึ่งถ้าเหนื่อยกับการเจรจาต่อรองราคาก็พักกินน้ำได้นะอันนี้รู้ครับแก้วละ3หยวน คือผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกติแหละที่จะมีตลาดโอ้โหขี้นะครับ ที่จะมีตลาดอะไรแบบนี้นะมันก็มีทุกที่ ทั่วโลกแหละแต่พอบอกว่าเป็นประเทศจีนผมก็เลย ไม่ค่อยชินไงนะครับอาจจะมีตรงโซนอื่นด้วยนะครับ แต่เพื่อนผมพามาที่นี่ใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่าหาข้อมูลมาแล้วมันบอกว่าให้มาที่เนี่ย ก็มาแล้วทุกคนจะสังเกตได้เลยว่าแบบตอนนี้คือตาผมแบบ ตาลายมากเปิดหูเปิดตามากเนี่ยดูรู้เลยว่า เนี่ยครับสองคนนี้เขาก็เป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกัน ชัดเจนมากนะครับ ชัดเจนมากเลยว่าคนไหนเป็นนักท่องเที่ยวคนไหนเป็นคนท้องที่นะครับ คือระหว่างที่กำลังเดินสำรวจอยู่ผมก็มาสะดุดตากับมันเป็นขนมหวานนะ นิ้วนาย hello นิ้วนาย多少钱啊？2块啊，好的，我要一个一个。 <laughs> 嗯，ส่วนนะ <laughs> ส่วน ส่วน เปรี้ยวจัง มันเปรี้ยวอ่ะมันเป็นนมเปรี้ยวอ่ะมันไม่ใช่นมวัวจืดแบบนั้นนะ สองหยวนครับ โอเคพูดภาษาไทยไปแล้วกันว่าผมว่ามันไม่อร่อย <laughs> แต่คงต้องซดให้หมดอะนะครับ มันไม่ใช่รสชาติอย่างที่ผมคิดอะแต่ว่าโอเค ยิ้มสู้ เอาให้กินนะโอเค อ๋อโอเค มันน่าจะเป็นผลไม้แห้งสักอย่าง <coughs> นะครับ ลองกินดู รสชาติเหมือนพีชเลย อันนี้คือพีชเหรอครับ เพราะว่ากัดไปรสชาติเหมือนพีช <laughs> ผมไม่เคยกินพีชแบบเป็นลูกๆไงปกติกินแต่แบบเป็นน้ำผลไม้ อร่อยดี แต่เขากินกันแบบนมอย่างนี้เหรอ นี่คือวิธีที่เขากินกันเหรอครับ บอกผมดีมันดูแบบว่าเลอะเทอะมากเลย <laughs> มือก็ไม่ได้ล้าง โอเค การเจรจาซื้อขายแบบดูเดือดตอนแรกนึกว่าตลาดจะวายนะเพราะนี่มันจะ4 โมงแล้ว แต่คนยังเยอะอยู่เลย แล้วทุกคนลองสังเกตดูอะผู้ชายแถวนี้ผู้ชายอุยกูร์คือใส่ชุดคุมโทนหมดเลยนะเหมือนเขานัดกันมา แบบเป็น dress code ใส่แบบเสื้อสูทสีดำสีเทาอะไรเงี้ย你知道多少钱呢？三洋吗？啊啊，这个多少钱？你知道吗？
这个两个嘛，3400，
三中
3400，
三啊哦
3400。
啊，OK，好的好的。
89
ข้างหน้ามีอะไรครับเขาตีใครครับ อ๋อ ตีวัวมั้งครับ ให้ขึ้นไปหน่อย ตรงนี้เหมือนจะเป็นโซนที่ ขนวัวมีแต่รถขนวัวหมดเลยนะครับ กำลังลากขึ้นมา โอเค ก็ประมาณนี้ครับ เหมือนกับกำลังขนกลับหมู่บ้านอะไรพวกนี้ปะ เป็นรถแบบ10 ล้อรถหลายล้ออ่ะ <laughs> ผมเรียกรถไม่ถูกอ่ะนะครับ อันนี้คือให้กินนมมาเพิ่งกินนมมานะครับ อันนี้คือเหมาเลยมั้งเนี่ย วัวกี่ตัวครับเนี่ย อันนี้เหมือนวัวกำลังจะร้องไห้เลยดูดิตาถลนเลยอะนะครับ ก็ คือผมพูดมากไม่ได้ไงเพราะว่ามันก็เป็นคือต่อให้ไม่มีผมมาใช่ไหม ทุกๆอาทิตย์นะครับมันก็จะมีประเพณีเหรอมันก็มีกิจกรรมแบบเนี้ยตลอดนะครับเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในวิถีการดำรงชีวิตของคนที่อยู่อาศัยที่นี่นะครับก็คือเขามาซื้อขายกัน นะครับพวกนี้ สัตว์ต่างๆเพราะฉะนั้นก็คือ ก็ดูแล้วแต่วิจารณญาณเอานะครับ นี่เอา我是他是老能他是老能老能อ่ะ เหมือนเขาจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าไอ้แถบที่มันให้วิ่ง ให้รถวิ่งอ่ะมันเป็นสีเขียวอ่อน แล้วแดดมันสะท้อนพอดีอ่ะ ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็ พาผมไปเถอะเพราะว่าผมพาทุกคนไป ตรงใจกลางเมืองที่ผมโชว์ให้ดูตอนที่ขามานะครับอันนี้คือแน่นแล้วนะ โอเคส่วนนี้ก็บ๊ายบายครับ ก็ผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะ Sunday Livestock Market ชื่อภาษาอังกฤษ อยู่ตามแบบชนบทเลยนะครับ นี่แหละบ้านสไตล์แบบมุสลิมอุยกูร์ที่รัฐบาลจีนฮั่นนะทุบนะครับทุบทิ้งเหลือแต่ซากแล้วคือเนี่ยเขากั้นให้นักเที่ยวเข้าไปนะแล้วก็สร้างเป็นกำแพงเมืองอ่ะกั้นนะครับแล้วก็ย้ายชาวมุสลิมอุยกูร์เข้าไปอยู่อาศัยในนั้นใหม่นะครับ 再见นะบ๊ายบาย โอเคครับก็เดินเข้ามาข้างในแล้ว ก็ดูเป็นสถานท่องเที่ยวเลยนะครับดูเป็นระเบียบเรียบร้อยอ่ะเนี่ยสไตล์แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอุซเบกิสถานทาจิกิสถานในเอเชียกลางอ่ะ ดูดิครับในสมัยก่อนนี่คือเมือง Kashgar ดูตาม รูปวาดฝาผนังไว้ก่อนเป็นแบบนี้ครับเขาจะอยู่อาศัยเป็นบ้านดินแบบนั้น แล้วก็จะดิบๆหน่อย อันนี้ก็ดูเป็นกิจกรรมต่างๆตรงลานข้างหน้าครับดูดิ นี่เขาทำอะไรกันครับเนี่ย เขาตีอะไรกันครับเรามายืนดูกัน เขาไม่เจ็บมือแล้วนะ <laughs> เพราะว่าตรงจังหวะตบมันน่าจะเจ็บมือนะ เนี่ยผมลองเลี้ยวเข้ามามั่วๆนะ <laughs> จากตรงถนนหลักเราก็จะเห็นความเป็นอยู่ของชาวอุยกูร์มากขึ้นที่รัฐบาลจีนเขาสร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็ย้ายชาวอุยกูร์ให้เข้ามาอยู่อาศัยในนี้นะครับ ถามว่าทำไมก็อย่างที่บอกครับมันจะสอดส่องดูแลอะไรต่างๆได้ง่ายนะ แล้วที่ตลกร้ายก็คือ สร้างเองใช่ไหมรัฐบาลจีนแล้วก็ให้คะแนนเองครับจัดลำดับสถานที่ท่องเที่ยวนี้อยู่ในระดับ 5A เลยนะ เหมือนกับว่าต้องนิดนึงให้รู้ว่าเป็นสถานท่องเที่ยวคนจะได้มาเที่ยวนะครับแต่ผมกำลังจะเดินหลุดเข้าไป ตรงโซนข้างหลังอ่ะมันน่าจะเป็นโซนที่คนเขาอยู่อาศัยกันจริงๆแล้วก็อาจจะได้เห็นบ้านสไตล์เก่าๆที่ดิบกว่าจริงๆเนี่ยทุกคนเห็นปะกล้องวงจรปิดปะนั่นน่ะ เมื่อกี้ผมเดินผ่านมาผมก็เห็นนะ คือเป็นเรื่องของความปลอดภัยแล้วเพราะว่ารัฐบาลจีนเขาชอบสอดส่องนะครับอะไรที่ควบคุมได้ก็ควรจะควบคุมหน่อยนะครับประชากรมีตั้งพันล้านคนนะครับจากที่จะพาทุกคนไป ดูบ้านสไตล์เก่าๆใช่ไหมของชาวซินเจียงของชาวอุยกูร์นะครับดันโผล่มาตรงโซนของกินอีกแล้ว ก็ขายกันตั้งแต่ตอน6 โมงเลยนะนี่6 โมงแล้วนะทุกคน ฟ้ามันมืดช้านะครับ โอ้ทุกคน นี่มันไข่ตัวอะไรเนี่ยเสียไข่ไดโนเสาร์นะครับ ใหญ่มากโอ้ hello 你好太大了这个鸡蛋吗
鸵鸟蛋，鸵鸟蛋。
โทโนตัน คือตัวอะไรครับผมไม่รู้ศัพท์คำนี้สักเท่าไหร่有没有这个
真的吗？
有我要去
300没这个吗？
300
对，一个300块钱，快点看一下。
โอ้ โอเค算了算了算了我要一个 <laughs> อันนี้เหมือนเป็นไข่นกกระทา ไข่นกกระทาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
Gözden.
什么
Gözden.
何蛋
Gözden 对。
何蛋这个什么在哪里买啊？
这边看一下。
啊好的怎么做中文呢？
是个长平，
商品
你看那长平，
商品啊，谢谢。
对对。
โอ้ ร้อน ลืมไปว่าไข่ทรงเครื่องมันจะร้อนเพราะว่าเขาทำ
Nima dedim shu?
โอ้ เสียตัวเสีย
Pul
ไข่ทรงเครื่องผมเคยกินตอนเด็กมาก ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นไข่ตัวอะไรนะครับ
Dapeyanglardan birini,
แต่ก็แค่นี้ก็ดูใหญ่แล้วเนาะ
qimsaydan birini deb qo'yib, unda o'rgilishmaydi aroqni.
เนี่ย เหมือนไข่ตุ๋นเหมือนกันนะ ทุกคนเคยทานไข่ตุ๋นไหมที่มันเหลืองๆหน่อย ใช่ปะเขาเรียกว่าไข่ตุ๋นไหมเหลืองๆโอเคหลังจากไข่ทรงเครื่องก็มาลอง ช้างพิง
Sakın burada
Hello นี่ฮาวโอ้ว้าว 我要商品商品
没有商品，只有薄饼。
啊，
薄饼。
薄饼，薄饼，哦，这个薄饼啊，OK，我要一杯啊。ออกเสียงก็ไม่ถูกนะ แต่ก็เป็นว่าได้กินเหมือนกัน อ๋อ น้ำแข็งใสครับเขาก็ชั่ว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  แล้วก็ใส่เป็น这个牛奶
酸奶
酸奶น่าจะนมแพะนะครับ 酸奶 <laughs> มั่วนะ เพราะว่าผมก็ลืมเนื้อสัตว์แล้วอ่ะกำลังจะออกจากจีนแล้วไงกำลังจะทิ้งวิชาจีนแล้วครับ ไปเอาโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่ ปากใต้บ้านเรามีชาชักนี่อุ้ยไม่หกด้วยสุดยอดอะไรกันครับเนี่ยหกแล้ว โอ้โห โอ้โห สรุปไม่ได้กินครับหกไปที่พื้นหมด เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ我扫支付宝多少钱呢？
哎，支付宝、微信都可以，5元，
啊，5元
元。
<laughs> อร่อยก็ได้ อาจจะไม่ชินรสชาติมั้งเพราะว่า ไอ้นี่เลยอ่ะรสชาติรู้แล้วเหมือนอะไรทุกคนใครเคยไปเที่ยวตุรกีบ้างครับ แล้วคือทุกมื้อของตุรกีอ่ะ เขาจะเสิร์ฟเมนูนึงมาก็คือไอราน นี่มันคือผมเหมือนกินไอรานเลย โอ้ข้างหน้าเป็นอะไรเนี่ยสวยจัดวินเทจมากเลย ดูดิครับผู้คนชาวอุยกูร์สมัยก่อน <laughs> จะบอกว่าเหมือนจีนก็เซี่ยวจีนเหมือนผมแล้วกันนะ นั่นแหละบ้านเรือนสมัยก่อนจะสไตล์ อาหรับหน่อยนะครับ แล้วก็นี่อะไรเนี่ย อ๋อน่าจะเป็น ร้านกาแฟครับ ที่ปิด ก็คือแปลงเอาขบวนรถไฟ ที่ไม่ได้ใช้แล้วมาเป็นร้านกาแฟนั่นเองแต่ข้างนอกก็คือดูแบบเหมือนไม่ได้ใช้แล้วจริงอ๋อเป็นขบวนรถไฟจาก Kashgar ไปปักกิ่ง สุดฝั่งตะวันออกกับสุดฝั่งตะวันตกแล้วเนี่ยไม่ใช่เชิงสุดฝั่งตะวันออกสิ แต่ปักกิ่งก็คือเกือบสุดแล้วนะเกือบสุดของฝั่งตะวันออกนะครับแต่ว่า Kashgar นี่คือฝั่งตะวันตกนี่คือสุดแล้วนะก่อนที่จะต้องนั่งรถไปอีกเมืองนึงมันจะมีอีกเมืองนึงทัชคูกันถ้าอยากจะข้ามไปชายแดนประเทศถัดไปจะต้องข้ามที่เมืองนั้นนั่งรถบัสที่เมืองนั้นซึ่งเดี๋ยวผมจะต้องไปแน่นอน ภายในอีกวันสองวันเนี่ยแหละ你好有没有橙汁果汁？啊，这个啊，我要一杯啊。啊，OK OK，冰啊。啊，OK น้ำส้มครับหิวพอดี ตอนนี้ผมเดินกลับมาจะถึงที่พักแล้วเนาะ没有糖吗？没有糖吗？没有啊。
那个二维码的。
好的。โอเค ดูเลยครับ ขนาด เจ้าของร้านยังให้ผมมาทำเลยครับว่าจะสแกนยังไง นี่นะ กดไปอย่างนี้นะ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะเป็นผม <laughs> ที่จะมาสแกนเขา คนที่นี่เขาไม่ชินกับ Alipay <laughs> เขาชินกับแต่ WeChat นะครับ
微信收款付人。
เจเซีย เจเจ เจบายบาย โอเคครับโอ้ยเดี๋ยวปรับกล้องก่อนหรือไม่ก็ต้องถือกล้องอย่างนี้นะเพราะว่าเมื่อกี้ผมเชิดกล้องขึ้นมาเอาเป็นว่าคลิป Kashgar ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเดินกลับมาจนถึงที่พักแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะต้องกลับไปเตรียมตัวสำหรับเดินทางครั้งใหม่ข้ามประเทศแล้วนะครับ ก็ลากันไปด้วยวิวของมัสยิด นี่ฮะก็พอจะดูออกเลยว่ามันเป็นมัสยิดสไตล์ไหนครับ ประมาณนี้ครับ คลิปประเทศจีนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอไปหาข้อมูลก่อนเพราะว่าอีก2 วันผมจะข้ามชายแดนไปประเทศถัดไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย